ナルトイレギュラーハンター。
สวัสดีคนด้วยครับอยู่กับผมนายโตะอิเล็กทราฮันเตอร์ก็อยู่กับรายการ รายการเล่าเรื่อง กับชีวิตของผมครับวัน นี้มาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการเล่าเรื่องครับ ปกติคุณจะเห็นผมทำเกี่ยวกับเกมใช่ไหมใช่วันนี้ครับอัดเสียงเล่าเรื่องแม่งเลยครับ วันนี้ครับก็เป็นเรื่องที่ผมไม่อยากเอามาพูดเท่าไหร่ครับในชีวิตของผมครับผมในชีวิตของตัวเองเนาะ นั่นคือ เรื่องการบูลลี่ในคนในโรงเรียนเว้ย ใช่ครับเป็นเรื่องที่ผมไม่อยากเอามาพูดเท่าไหร่ก็ วันนี้ผมจะมาเอามาพูดครับแต่ว่าอาจจะดราม่านิดหน่อยนะก็ขออภัย คนที่อาจจะว่าชีวิตของผมเป็นยังไงมาเป็นไงครับถึงมันได้มาเป็นยูทูบเบอร์ถึงขนาดนี้ โอเคครับต่อเรื่องมาครับในโอเค เรื่องการบูลลี่ ในโรงเรียนเนี่ยมันมีตั้งแต่ ตอนที่ผมอยู่ปัตตั้งแต่ตอนที่ผมนี่ อยู่ ที่ม.ต้นแล้วครับผมก็เป็นการซึ่งคนที่โดนบูลลี่นี่ก็คือผมมันแหละครับโดนบ่อยมากเป็นคนเดียวครับที่โดนจริงๆเลย ตั้งแต่การแกล้งบ้างการทำอะไรนั่นทำอะไรนี่ครับ ตอนที่ผมนี่ก็เป็นการเรื่องนี้ครับก็เป็นเรื่องนึงเว้ยก็คือการบูลลี่อ่ะ ผมจะมาเล่าเรื่องตอนที่ผมโดนบูลลี่ตอนสอบครับผมใช่เรื่องตอน เรื่องในการสอบห้องสอบโรงเรียนอ่ะ ก็คือตอนสอบใบภาพเว้ยผมก็นั่งสอบครับดูกับไอ้คนโต๊ะไอ้คนที่อยู่ข้างๆโต๊ะนึงอ่ะ แล้วก็ไอ้นี่ครับมันผมไม่เอ่ยชื่อนะจอเดี๋ยวมันจะได้ยินนะครับเพราะว่ามันเป็นคนแถวบ้านผมแหละ มันนี่ได้ครับตอนที่ผมสอบเสร็จนี่ผมสอบจูเสร็จแล้วใช่ไหมแต่ว่าไอ้ที่นี่ครับมันผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรกับกูนักหนาครับคือมันอิจฉาผมอ่ะเหมือนผมได้ดีอะครับก็คือ มันมองหน้าผมแบบเหี้ยมโหดมากเหมือนมันจะเอากูให้ได้อะมันจะต่อยกูให้ได้อะจริงๆนะแล้วก็ครับมันนึกขึ้นมาเว้ย แล้วก็มาต่อยในตัวของผมครับทำผมมันก็กั้น ผมก็เจ็บจริงๆผมอดใจมากอ่ะโคตรใจผมเก็บจริงๆครับโดนต่อยแบบโอ้โหเจ็บมากเลย ตัวที่ผมครับร้องไห้แต่ว่าผมกั้นน้ำตาผมก็กั้นไม่อยากผมกั้นเลยผมเข้มแข็งไว้เว้ยผมกั้นน้ำตาไม่อยากตอนที่เห็น ตอนที่ร้องไห้เว้ย ต่อมาครับนั่นก็คือ เรื่องอีกต่อมาคือผมพูด เรื่องต่อมาครับนั่นก็คือตอนที่ผมเรียนกับอาจารย์คนหนึ่งเว้ยเป็นอาจารย์วิทยาศาสตร์นะ ไอ้เหี้ยนี่ครับ มันนี่ไม่ตอนที่ผมออกจากห้องมามันนี่มาต่อยหน้าผมเว้ยมึงเป็นส้นตีนมันนี่จะมา มาต่อยผมอ่ะ เหมือนมึงเก่งอ่ะไอ้สัตว์จริงๆนะ ขอตาสักครั้งมึงเลย มึงเป็นอะไรกับกูนักหนากูไม่เคยทำอะไรให้มึงโกรธเลยสักนิดแต่ว่ามึงต่อยกู เหมือนมึงบูลลี่กูอ่ะไอ้สัตว์ ขอถามจริง โอเค นะครับ โอเคครับเรื่องต่อมาเป็นเรื่อง ที่ผม ไม่อยากเอามาพูดต่อก็คือเรื่องตอนที่ผมกลับบ้านเนี่ย ใช่ครับตอนที่ผมกลับบ้าน ผมโดน ไอ้มันนี่มันกะว่ามันจะปล่อยดางรถมอเตอร์ไซค์ผมเว้ยมันไม่รู้มันเป็นหาอะไรกูนะหา ไอ้พวกคนสมัยนี้ก็ ด่าเพื่อนในโรงเรียนนะผมไม่ด่าคนใน Discord นะขอโทษนะเพื่อนใน Discord ใน ผมก็มันไอ้เพื่อนในโรงเรียนเนี่ยผมขอไม่เอ่ยชื่อครับเพราะว่า แต่ไม่ได้กินนะครับ ผมรู้ว่าพวกมึงอ่ะ ผมรู้ว่าไอ้คนในโรงเรียนอ่ะมันได้ถ้าเห็นมันได้เห็นคลิปนี้เนี่ย มันได้เห็นคลิปที่ผมด่ามันลงช่อง YouTube เนี่ยมันได้ มากับมึงได้วิ่งมาหาขอโทษตัวกูแน่ จริงๆ <laughs> แล้วก็อีกเรื่องต่อมาครับเป็น เรื่องที่ผมโดนบ่อยเลยเกินครับมันคือเรื่องที่ มันนี่บูลลี่ผมจังหนักมากครับ จนถึงผมทนไม่ไหวอ่ะก็คือไอ้ เรื่องผมไม่ได้เข้าเรียนนะครับก็คือผมนี่กลัวโดนบูลลี่เว้ยผมไม่อยากเข้าเรียนมากกว่าคือ ที่ผมไม่ได้เข้าเรียนว่าผมกลัวโดนมันต่อยมันตีเว้ย มันก็คือเด็กไอ้พวกโจ๊กหลังห้องนะครับมันแกล้งผมตลอดสารพัดเนี่ย มันเป็นอะไรกับกูนักหนาวะ แล้วก็นะครับมัน แล้วก็มันนี่ต่อยผมจังตอนที่ผมร้องไห้ครับไอ้ ต่อมาคือ มันตอนที่ผมจะกลับบ้านเว้ย มันแกล้งผมครับทำให้ผมร้องไห้ น้ำตากูจากไหลมาก ต่อมามาพอขึ้นมป ตอนที่ผมมาสู่ในตอนประถมครับ ตอนประถมเนี่ย ไอ้พวก ตอนในประถมเว้ย ผมโดนเด็ก ผมโดนเพื่อนในโรงเฮ้ยตอนประถมสิตอนม.ต้นนะครับผมโดนอีกครับโดนแกล้งอีกแล้วการ ที่มันนี่ ขังผมในห้องน้ำครับ ไอ้เหี้ยแม่งขังกูในห้องน้ำไอ้ส้นตีน ไอ้หน้าหีมึงเป็นไอ้แม่ผมขอพูดเปียไอ้ส้นตีนมึงขังหาพ่อมึงในห้องน้ำอ่ะ ห้องน้ำมันเหมือนจะขังผมให้ตายอะครับมันเป็นส้นตีนนักหนา แล้วก็ครับผมนี่ พยายามดันไม่ให้ ต่อมาครับ นี่ก็คือตัวไอ้พวกโจ๊กแกล้งอีกแล้วก็คือ มันมีไอ้เหี้ยนึงเว้ยมัน จะเอา มันเอาจับเก้าอี้เว้ยเพื่อมันคิดว่าผมเป็นโปเกมอนเว้ย มันจะได้จับผมก็คือมันจะเอาเก้าอี้มาฟาดผมแบบมันบูลลี่ผมอ่ะ มันเป็นเหี้ยอะไรกูอ่ะ ถามนี่คือรุ่นพี่อ่ะรุ่นพี่นี่นิสัยใจเกเรมาก รุ่นพี่ก็ทำตัวกับรุ่นน้องให้ดีหน่อย สุดท้ายครับก็ เรื่องต่อมาเป็นเรื่องที่ผมไม่อยากเอามาพูดกันเลยครับมันคือเรื่องที่ ตอนที่ผม โดนคนในโรงเรียนครับ ด่าสารพัดสารเพครับ ก็คือด่าว่า ไอ้นี่แม่งมันด่าผมแบบโคตรหยาบอ่ะก็มัน เรื่องการล้อชื่อพ่อแม่เว้ย ใช่ครับมันล้อชื่อแม่กับพ่อผมเนี่ยมึงลองดูไอ้เหี้ย ผมเคยล้อแม่ผมเคยล้อชื่อพ่อแม่มันจับเอาอ่ะ ใช่แต่ว่ามันล้อชื่อพ่อแม่ผมอ่ะ มันส้นตีนขนาดไหนไหม ที่ผมพูดมามันก็เศร้านะ ไอ้เรื่องนี้ครับก็เป็นเรื่องสั้นเรื่องที่มันรับอภัยไม่ได้อะจริงๆอะครับอภัย มันให้อภัยไม่ได้ครับ ตอนถึงปัจจุบันนี้ผมยังแค้นผมยังพูดผมก็ยังเก็บไอ้เรื่องนี้ไว้ไปอุดในใจเลยอะ แบบเจ็บแสบมาก มันเจ็บจริงๆอะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องที่มันด่าเกมตอนที่ผมเล่นเกม Rockman X เว้ยตอนที่ผมเล่นเกมเกม Mega Man ของผมมันคือเกม Rockman ของผมอ่ะไอเกม Rockman X ภาพสีไหม มันด่าเกม Rockman X ผมว่าเป็นเกมขี้เกมขี้พ่อมึงเกมกูอ่ะกูดูกับมันมาตั้งหลายปีอ่ะ จะขอด่าว่าไอ้มันจะบอกว่าครับไอ้เพื่อนในโรงเรียนผมนี่มันเหี้ยจริงๆเหี้ยกว่า เหี้ยเหี้ยหลายหลายเท่ามึงชั่วกันได้ใจเหมือนกับไอ้ซิกมา ถ้าผมนะจะมี time machine กูจะเป็นต่อยหน้ามึงถึงเที่ยโอเค คลิปนี้ก็เป็นเรื่องสั้นๆที่ผมจะเอามาพูดถึงเท่าไหร่ครับเป็นเรื่องสั้นๆที่ผมมาพูดเลยเนาะ โอเคไอ้คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเป็นการเอาเรื่องความ dark ในโรงเรียนของผมเนาะ โอเค คลิปนี้ก็ขออภัย คำไม่สุภาพด้วยครับว่าผมแบบนี้ผมรับไหวจริงๆมากเลยอะเรื่องในโรงเรียนเนี่ยโอ้โห คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่ภาพหน้าครับบาย